สวัสดีทุกคนผมมาทำเกมเมอร์ช anel ทีวีนะวันนี้มารีวิวการ์ดไฟแวนการ์ด g-bt14-2-1 ผมไม่เล่น ผมก็เลยไม่ได้ซื้อมา อันนี้มีเกียร์อนุบาธรรมะ ที่ผมเล่นอยู่ แต่อนุบาธรรมะเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นแล้ว มันมีเกียร์โคนิเคิลผมก็เลยเล่น แล้วชุดนี้เป็นชุดสุดท้ายของแวนการ์ดภาค G แล้ว มาเรามารีวิวกันเลย เดี๋ยวจะมีสุ่มหลังกล่อง2กล่องนะ รอสักครู่นะครับ แกะยากมาก ข้างบนมีอีกแล้วเนี่ย งั้นขอแหวกตรงนี้ออกก็แล้วกัน อ่ะ ไม่มีกีเซ่ ไม่ใช่ ทางไหนออกก่อน ทางนี้ปะ ก็อย่างนี้ อ่ะ อันตัวหน้า จะเป็น มังกรนินจา อันนี้เป็นตัวฐานใหม่ของรูบะฮามะ อันนี้ตัวของดาร์กอิเล็กคูล่า ตัวนี้เก่งอยู่ ก็ให้ดูเฉยๆนะครับผม ไม่ได้อ่านชื่อ ถ้าอยากอ่านชื่อก็ดู stop คลิปเอานะครับผม นี่จีการ์ดของรูบะธรรมะ นี่จีการ์ดเกียร์ โคตรอยากได้ ถึงผมจะมีอูรูรุอยู่แล้วก็ตามนะ ตัวนี้ของเกียร์ ผมว่าผมวาง อย่างนี้ดีกว่า แบบนี้ ดาร์กอิเล็กคูล่า อย่างนี้แล้วกันนะ ง่ายดี ต่ออันนี้ดาร์กอิเล็กคูล่า นี้รูปะธรรมะ อันนี้ตัวเริ่มดาร์กอิเล็กคูล่า นี้เกรด2รูปะธรรมะ นี้เกรด2ดาร์กอิเล็กคูล่า เกรด1ดาร์กอิเล็กคูล่า เกรด1เกียร์คอนิเคิล เกรด3รูปะธรรมะ ตัวเริ่ม K Element ต่อมา เกรด2ของรูปะ ดาร์กอิเล็กคูล่า ดาร์ก นี่ฐานใหม่ของเกียร์ โอ้ โคตรสุดอ่ะ ฐานใหม่เกียร์ ก๊อตมาก นี่ แล้วก็ตัวนี้เก่งมาก มีเทคยืนหมื่น แต่ต้องมีบายโซนหนึ่งใบ นี้ แล้วก็นี่ที่ผมหา ผมต้องการใบนี้มากเลย ทิ้งสไตล์ของเกียร์ อันนี้ฐานใหม่ ของชาร์ลอตของไดเรคูล่า นุบะธรรมะ ดาร์คเรคูล่า ดาร์คเรคูล่า เกียร์ก็ดีขึ้นใบนี้ก็เก่งเหมือนกัน อันนี้ ดาร์ค เกียร์ ดาร์ค นุบะ ดาร์คผมกลัวนะผมไม่กลัวไม่ได้เนี่ย เทยเทดอะ แต่ผมมั่นใจเลยยังไงก็ต้องโผล่มา นี่ใบนี้ ดันแซด โคตรอยากได้อะ แต่ผมไม่ได้เปิด CP ไง CP แพงเกิน ใบนี้ก็เหมือนกันอันนี้โคตรแหลม นี่ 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 ใบนี้ นี่ นี่ โอ้โหทุกคน ไม่อยากได้เลยอะ GR ใบเนี้ย โคตรกากอะ GR Royal อะ ดูดิ จำหน้ามันเอาไว้มันคือ GR เกลือทุกคน ต่อไปอีกกล่องนึงมาดูกันกล่องนี้จะได้อะไร ข้างหลังไม่ใช่กีเซ่ละอันนี้ โอ้ยเฮอริเทจเถอะขอร้อง รอตั้ง2วัน เฮอริเทจเฮ้ยสีดำๆเอ๊ะเฮอริเทจออก ดีใจยิ่งกว่าได้กีเซ่กับ ZI เนี่ยใบเนี้ย แต่ถ้าหาจริงๆนะ ได้ ZR อยากได้ดัก ถ้าได้อนิมาก็ดีเพราะอนิมาสามารถเอาไปเล่นกับ Shadow Paladin ที่เล่นได้แต่ที่ผมไม่ซื้อขีดหนึ่งเพราะว่า Shadow ผมมันเป็นShadow สายบาร์เตอร์เดียโบ นี่คือเกียร์ที่ได้มาทั้งหมดทุกคน นี่ โคตรคุ้มอ่ะ ก็ขอจบด้วยหน้า ZR GR ที่ กากและดี 2ใบนี้แล้วกันนะครับขอบคุณครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ